สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะ วันนี้แม่บ้านขายพระนะคะพี่จ๋าวันนี้แม่บ้านค่ะพี่พบกันกับ อี พี แบ่งปันยามเย็นค่ะ อี พี ที่สามสามศูนย์กันแล้วนะคะ ฝากพี่ๆค่ะที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยค่ะ ช่องทางสำหรับการติดต่อนะคะพี่ศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้า ส่งฟรีมีปลายทางค่ะถูกใจสนใจนะคะพี่จ๋าสามารถต่อสายทักไลน์ค่ะเพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์นะคะพี่แอดไลน์กันเข้ามาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้ค่ะสะดวกปลายทางค่ะพี่จ๋าโทรกันเข้ามาทิ้งที่อยู่ไว้เดี๋ยวแม่บ้านจัดส่งพัสดุให้ค่ะอ่ะแบ่งปันยามเย็น อี พี สามสามศูนย์ค่ะพี่วันนี้ก็มีพระมาพี่ได้รับชมกันหนึ่งชุดค่ะหมายเลขที่หนึ่งค่ะพี่จ๋าเป็นเหรียญหลวงพ่อจาดค่ะพ่อจาดหูเชื่อมแบ่งปันสามร้อยบาทหลวงพ่อจาดเก่าสวยค่ะหมายเลขที่สองเป็นพระปิดตาเนื้อผงหลังยันค่ะพระปิดตาเนื้อผงหลังยันสามร้อยบาทหมายเลขสองค่ะหมายเลขที่สามเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณรุ่นสร้างบารมีปีหนึ่งเก้าค่ะพ่อคูณนะคะพี่จ๋าตอกโค้ดเก่าสวยค่ะปีสองพันห้าร้อยสิบเก้า สามร้อยบาทค่ะพี่หมายเลขสี่นะคะพี่จ๋าเป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะกนกข้างค่ะปิดตาหลวงปู่โต๊ะเป็นพิมพ์กนกข้างหมายเลขสี่ สามร้อยบาทเก่าสวยค่ะมีตะกรุดมาสองดอกค่ะหมายเลขที่ห้าเป็นเหรียญหล่อเจ้าแม่กวนอิมหลวงปู่โต๊ะค่ะเจ้าแม่กวนอิมปู่โต๊ะนะคะพี่จ๋าหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพลีค่ะเป็นเหรียญหล่อเจ้าแม่กวนอิมนะคะพี่จ๋าแบ่งปันสามร้อยบาทหลวงปู่โต๊ะเก่าสวยค่ะหมายเลขหกค่ะพี่จ๋าหกเป็นเหรียญหลวงพ่อเปิ่นค่ะเหรียญหลวงพ่อเปิ่นปีสามสี่ค่ะพี่จ๋าด้านหลังเขียนมารุ่นไตรมาสนะคะพี่วัดบางพระนครปฐมหลวงพ่อเปิ่นสามร้อยบาทหมายเลขหกค่ะหมายเลขเจ็ดเป็นเหรียญหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะคะพี่จ๋าเป็นโบค่ะพี่ด้านบนเป็นโบนะคะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะ นี่ค่ะมีเป็นโบมาแบบนี้สามร้อยบาทหมายเลขเจ็ดเก่าสวยค่ะ หมายเลขแปดเป็นพระชัยหล่อครึ่งซีกวัดสุทัศน์ค่ะ พระชัยหล่อครึ่งซีกวัดสุทัศน์หมายเลขแปดค่ะ สามร้อยบาทเก่าสวยเบอร์แปดนะคะพี่ หมายเลขเก้านะคะพี่จ๋าเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อกลั่นค่ะ พ่อกลั่นวัดพระญาตินะคะพี่จ๋าเป็นเหรียญหล่อเก่าสวยหมายเลขเก้าค่ะ สามร้อยบาทหมายเลขเก้านะคะพี่ หมายเลขสิบเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะ พ่อเงินพิมพ์ขี้ตาค่ะพี่จ๋ารูปหล่อเก่าสวยนะคะ สามร้อยบาทค่ะพี่จ๋าหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาหมายเลขสิบค่ะ หมายเลขสิบเอ็ดเป็นพระสมเด็จค่ะ สมเด็จเก่าหมายเลขสิบเอ็ดค่ะพี่จ๋า สามร้อยบาทค่ะ หมายเลขสิบสองเป็นพระสมเด็จเช่นกันค่ะ สามร้อยบาทหมายเลขสิบสองนะคะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะ สิบสามค่ะพี่สิบสามเป็นพระสมเด็จเช่นกันค่ะ มีมวลสารมาโชว์ค่ะพี่จ๋าเนื้อเก่านะคะพี่ เก่าสวยหมายเลขสิบสามค่ะ สิบสี่นะคะพี่จ๋าเป็นพระสมเด็จเช่นกันค่ะพี่เนื้อเก่าสวยค่ะ ถูกใจสนใจนะคะพี่จ๋าสามารถต่อสายทักไลน์แจ้งหมายเลขกันเข้ามาค่ะ สมเด็จเก่าหมายเลขสิบสี่แบ่งปันสามร้อยบาทค่ะ หมายเลขสิบห้าเป็นเหรียญหลวงปู่แหวนสุจินโนพร้อมการเลี่ยมค่ะพี่ ปู่แหวนวัดดอยแม่ปังนะคะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะ สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ค่ะพี่จ๋ารุ่นถิ่นกำเนิดปู่แหวนนะคะพี่เก่าสวยสามร้อยบาทค่ะ เป็นเหรียญลงยาพร้อมเรียมนะคะพี่สิบหกเป็นรูปถ่ายนะคะพี่จ๋า รูปถ่ายหลวงพ่อเอียพร้อมการเลี่ยมค่ะหลวงพ่อเอียวัดบ้านด่านนะคะพี่จ๋าเป็นรูปถ่ายมาในเลี่ยมค่ะพี่ เก่าสวยด้านหลังมีรอยจานค่ะพี่จ๋าเป็นจานหมึกปากกานะคะพี่รูปถ่ายสามร้อยบาทหมายเลขสิบหกค่ะ สิบเจ็ดเป็นพระปิดตาเนื้อโลหะค่ะ ปิดตาหลังยันเก่าสวยนะคะพี่จ๋าเป็นเนื้อโลหะค่ะพระปิดตาหมายเลขสิบเจ็ดค่ะ สามร้อยบาทนะคะพี่จ๋าหมายเลขสิบเจ็ดเก่าสวยค่ะ สิบแปดเป็นปิดตาพุงป่องค่ะพี่จ๋าเนื้อเก่านะคะพี่ พระปิดตาหมายเลขสิบแปดค่ะ หมายเลขสิบแปดเก่าสวยค่ะพี่จ๋าปิดตาเนื้อผงพุงป่องค่ะ สิบเก้าเป็นเหรียญหล่อหลวงปู่สุขเนื้อตะกั่วค่ะ เป็นเนื้อตะกั่วเก่าสวยค่ะพี่จ๋าหลวงปู่สุขนะคะพี่หมายเลขสิบเก้าค่ะ แบ่งปันสามร้อยบาทนะคะพี่จ๋าถูกใจสนใจติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะพี่สิบเก้าเป็นพระผงสุพรรณค่ะผงสุพรรณมีหน้ามีตานะคะพี่จ๋าเนื้อเก่าสวยค่ะพี่ แบ่งปันที่สามร้อยบาทพระผงสุพรรณหมายเลขยี่สิบค่ะ สามร้อยบาทนะคะพี่ยี่สิบเอ็ดเป็นเหรียญจอบเล็กหลวงพ่อเงินค่ะ พ่อเงินพิมพ์จอบเล็กค่ะพี่จ๋าเหรียญจอบเล็กเนื้อเก่าสวยหมายเลขยี่สิบเอ็ดค่ะ หมายเลขยี่สิบเอ็ดแบ่งปันที่สามร้อยบาทจอบเล็กหลวงพ่อเงินค่ะ ยี่สิบสองเป็นงบน้ำอ้อยเนื้อดินค่ะพี่ งบน้ำอ้อยนะคะพี่จ๋าเป็นเนื้อดินเก่าสวยค่ะ แบ่งปันสามร้อยบาทงบน้ำอ้อยหมายเลขยี่สิบสองค่ะ ยี่สิบสามเป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคค่ะ หลวงพ่อพรหมนะคะพี่จ๋าเป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมค่ะ วัดช่องแคนครสวรรค์ค่ะพี่จ๋าแบ่งปันสามร้อยบาทค่ะ เหรียญหลวงพ่อพรหมหมายเลขสิบสามค่ะเอ้ยหมายเลขยี่สิบสามค่ะกราบขอโทษขออภัยพี่ เอฟ ซี ค่ะ ยี่สิบสี่เป็นรูปหล่อหลวงพ่อพรหมค่ะพี่จ๋า รูปหล่อหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะคะพี่องค์เล็กเก่าสวยค่ะ แบ่งปันสามร้อยบาทนะคะพี่จ๋ารูปหล่อหลวงพ่อพรหมเก่าสวยค่ะ ยี่สิบห้าเป็นเหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมค่ะพี่พ่อคงสองสี่แปดสี่เป็นเหรียญหูเชื่อมนะคะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะ สามร้อยบาทหลวงพ่อคงนะคะพี่เก่าสวยเลยนะคะพี่จ๋าหมายเลขยี่สิบหกเป็นพระวัดพลับพิมพ์สมาธิค่ะ วัดพลับพิมพ์สมาธินะคะพี่หมายเลขยี่สิบหกค่ะ แบ่งปันสามร้อยบาทนะคะพี่เก่าสวยค่ะ ยี่สิบเจ็ดนะคะพี่จ๋าเป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมปีหนึ่งแปดค่ะพ่อเกษมลำปางค่ะพี่จ๋าหลวงพ่อเกษมปีหนึ่งแปดนะคะพี่ เก่าสวยค่ะพี่จ๋า แบ่งปันที่สามร้อยบาทหมายเลขที่ยี่สิบเจ็ดค่ะ ยี่สิบแปดเป็นปู่ทวดเตารีดนะคะพี่จ๋าเตารีดหลวงปู่ทวดหมายเลขยี่สิบแปดค่ะ แบ่งปันพี่ๆที่สามร้อยบาทนะคะพี่จ๋าต้องการรูปถ่ายแอดไลน์กันเข้ามาค่ะพี่ เตารีดหลวงปู่ทวดหมายเลขยี่สิบแปด สามร้อยบาทเก่าสวยค่ะ ยี่สิบเก้าค่ะยี่สิบเก้าเป็นปู่ทวดเนื้อว่านนะคะพี่ หลวงปู่ทวดเนื้อว่านหมายเลขยี่สิบเก้าค่ะ เก่าสวยค่ะพี่จ๋าหมายเลขยี่สิบเก้าปู่ทวดเนื้อว่านสามร้อยบาทค่ะ สามสิบนะคะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยค่ะพี่จ๋า หลวงพ่อกวยวัดเดิมบางนะคะพี่ หมายเลขสามสิบค่ะ ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์แจ้งหมายเลขนะคะพี่จ๋าหนึ่งองค์สามร้อยบาทค่ะพี่สององค์ห้าร้อยบาทค่ะ วันนี้ก็ฝากพี่ๆนะคะ ที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยค่ะช่องทางสำหรับการติดต่อนะคะพี่ศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้าส่งฟรีมีปลายทางค่ะถูกใจสนใจติดต่อกันเข้ามาได้เลยค่ะพี่จ๋าวันนี้ก็ขอจบคลิป อี พี สามสามศูนย์ไว้เพียงเท่านี้สวัสดีจ้า